ไม่เคยเข้ามาเดินเล่นในห้องคลอดมาก่อนเลย
ค่ะ
โอ
โอ้้ ดูห้องคลอด
ห้องคลอดเหรอเนี่ย
ตายแล้ว
ดูน่านอนกว่าที่บ้านเลยครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับผมปีโป้นะครับ
แคทตี้ค่ะ
วันนี้ก็ใกล้ถึงกำหนดคลอดแบบจริงจังแล้วนะครับ
ใช่แล
วันนี้เราก็เลยตัดสินใจที่จะมาที่นี่ครับโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะครับ
้ว ค่ะ
เราตัดสินใจที่จะมาคลอดที่นี่กันแล้วนะครับท่านผู้ชมครับหลังจากที่เราคิดอยู่นาน
<chuckles> คือเราก็ทำ research แหละว่าที่ไหนอะเจ๋งบ้าง
คือเราใช้เวลานานครับประมาณ30กว่าวีคเนี่ยก็ใช้เวลานานอยู่เหมือนกัน
อา ค่ะ
เราถามพี่น้องที่รู้จักถามเพื่อนของพี่ถามพี่ของเพื่อน
อืม อืม
ถึงอยากจะรู้ว่าเวลาเขาคลอดลูกกันเนี่ยที่ไหนดีที่สุดแล้วก็ปลอดภัยที่สุดเครื่องไม้เครื่องมือทันสมัยที่สุดห้องพักสบายที่สุด
อือฮึ ท้ายสุดแล้วนะคะก็เลยต้องมาจบที่เรื่องท้องต้องสมิติเวช
จริงๆนะเรื่องท้องต้องสมิติเวชเท่านั้นจริงๆเพิราะว่า
จร ง
ทุกคนพูดคำนี้หมดเลยครับ
ค่ะ
สวัสดีครับตอนพี่คลอดตอนนั้นพี่คลอดที่ไหนนะเขาพูดย้อนกลับมาเลยเรื่องท้องต้องสมิติเวชเท่านั้นทุกคนพูดแบบนี้คือเป็นคำที่ได้ยินบ่อยมากเวลาเราโทรไปถามใครซึ่งเพราะฉะนั้นแล้วปีโป้แคทตี้ก็ต้องเรื่องท้องต้องสมิติเวชเท่านั้นนะครับ
เออ <chuckles> ค่ะ ใช่คือแคทชอบมากไม่ว่าจะเป็นการดูแลของคุณหมอนะคะคือดูแลอย่างใกล้ชิดมากๆแล้วก็การจัดการต่างๆแบบเอ๊ะเราต้องเดินไปทางไหนต้องยังไงคุณพยาบาลก็ดูแลเราอย่างดีเลย
ครับ พาเราเดินทั่วเลย
ใช
และอีกอย่างห่นึ่งวิธีการดูแลของคุณหมอคือไม่เคยทำให้เรากังวลเลยเขาจะแก้ไขด้วยการรักษาของเขาเองเราเนี่ยจะไม่ค่อยได้รับรู้ในสิ่งที่มันแบบว่าต้องกังวลหรืออะไรเลยแบบเจ๋งมากครับบอกเลยว่าดีที่สุดหลังจากที่เราตัดสินใจแล้วว่าจะอยู่ที่นี่วันนี้เราก็บุ๊กวันเรียบร้อยนะครับก็ตอนนี้เนี่ยเราอยู่ในห้องพักหลังคลอดนะครับ
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้ว
ชื่อห้องว่าอะไรนะที่นี่
Royal Suite ค่ะห้องที่เรานั่งอยู่ห้องนี้นะ
อ๋ออันนี้เป็นห้อง Royal Suite
ใช
นะค่รับก็เดี๋ยวเราจะพาชมว่าห้องที่เนี่ยมันเป็นยังไงมันตรงกับโป้กับแคทยังไงหนึ่งอย่างที่บอกเลยว่าใหญ่มากกว้างมากนะครับ
อะฮะ สำหรับคุณแม่หลายๆคนเนาะก็อยากจะรู้ว่าแบบห้องที่สมิติเวชเนี่ยเป็นยังไง
อ่าฮะ
วันนี้เราจะพาไปดูนะคะอือฮึ
แต่ไม่ใช่แค่นี้นะคือเราจะไม่พาไปดูสถานที่คลอดเนี่ยเป็นไปไม่ได้เมื่อกี้พี่ไปขอร้องทางโรงพยาบาลแล้วว่าขอได้ไหม <laughs>
คุณพ่อ จะพาไปดูห้องคลอดเลยเหรอ
อยากไปดูคือแบบระบบปฏิบัติการเขาเลื่องลือมากที่นี่ว่าแบบสุดมากก็อยากเห็นก่อนคือแบบว่า
ตายแล้ว อะฮะ
ถ้าเป็นไปได้เนี่ยอยากจะลองให้ลองแคทลองไปนอน
ใจเย็นคุณพ่อยังไม่รีบ
แต่มันไม่ได้ไงก็เดี๋ยวจะพาไปชมก่อนว่าห้องเขาเป็นยังไงระบบปฏิบัติการเขาประมาณไหน
โอ
แต่คงไม่เจาะลึกละเอียดเพราะว่าเดี๋ยววันคลอดเราจะได้เห็นกันอยู่แล้วว่า
้ ตื่นเต้นนะจะพาไปดูห้องคลอดด้วยเหรอเนี่ย
จริงๆจริงๆจริงๆจะพาไปดูห้องคลอดต้องขอบคุณจริงๆนะครับโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทที่พาเรามาชมห้องก่อนแล้วก็พาไปชมห้องคลอดด้วยเดี๋ยวเราไปชมห้องกันว่าเป็นไงบ้างพาเดินทัวร์น้องแคท
สุขุมวิท
โชว์เลยว่าห้องเราเป็นไงบ้าง
ได้ค่ะ เดี๋ยวเราให้คุณพี่พยาบาลหมิวเนี่ยแนะนำเนาะเพราะเรา
ให้พี่หมิวพาทัวร์
อาจจะไม่ถนัด
ค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่า
<laughs> จะได้แบบรู้เป๊ะๆสำหรับแบบคุณแม่ที่แบบเข้ามาดูในนี้จะได้รู้ว่าอ๋อเป็นอย่างนี้นี่เองเผื่อเราพูดผิดพูดถูกด้วย
ครับก็เดี๋ยวขอรับความแนะนำด้วยนะครับ
ได้ยินดีเลยค่ะได้ค่ะได้ค่ะคือห้องเราอ่ะจะเป็นเหมือนว่าล็อกโดยอัตโนมัติด้วยตัวเองก็คือจะไม่มีใครเข้าห้องเราได้ก็คือมาเนี่ยเราจะแจกคีย์การ์ดให้ห้องละหนึ่งอันเท่านั้นอันเนี้ยเดี๋ยวคุณพ่อจะถือไว้หรือยาย่าจะถือไว้ก็ได้
<laughs> รบกวนด้วยนะคะ ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
ครับ
ใช้แตะแล้วก็เปิดห้องนะคะเพราะว่าพอปิดปุ๊บเนี่ยมันจะล็อกเลยแบบคนข้างนอกเข้าไม่ได้
อ๋อ
ครับ
โดยจะมีพยาบาลเท่านั้นแล้วก็ญาติเท่านั้นที่เข้าได้ถูกต้องเพื่อ
เพื่อความปลอดภัยนะครับ
อืม
safety ความปลอดภัย
ดีดีเพราะว่าเด็กๆเนาะ
ใช่ใช่เดี๋ยวใครเอาลูกคนอื่นมาเปลี่ยนกับเราจากหล่อๆกลายเป็นหน้าแบบไม่หล่อทำไง
อันนี้เดี๋ยวเราเข้าไปในห้องกันเลยนะคะ
ครับ
โอเค
ตามมาเลย
ตามมาเลยค่ะ อ่า โอเคห้องของเราก็จะแบบคล้ายๆแบบคอนโดอันนี้จะเป็นห้องรับแขกนะคะก็เป็นโซฟานั่งคุยกันตรงนี้ได้หลังจากนั้นอันเนี้ยจะเป็นห้องญาติ
ค่ะ
ขอลองได้ไหมครับ
ได้ค่ะได้เลย
อ๋อ
นี่
<laughs> อันนี้เตียงนี้สามารถนอนได้เลยนะคะ
อันนี้เพื่อนๆนะครับเพื่อนๆ
ค่ะ
ใช่
ที่จะมาเยี่ยมน้องแคทนะครับนี่นะตรงนี้จองกันไว้เลยนะ
<laughs>
ใช่
โอ้เตียงสบาย
อันนี้ห้องรับแขกคุณพ่อข้างในยังมีห้องนอนอีก
นอน
อันนี้คือห้องนอนอีกเหรอ
เข้าไปดูสิ
อันนี้คือห้องนอนญาติค่ะแย
นั่
ก
โอ
นตามมาตามมา
้
เชิญค่ะเชิญค่ะ
อ๋อ
ใช่
ว้าว
ใช่ ก็คือถ้าเกิดสมมติว่าญาติเยอะมากๆอย่างเงี้ยค่ะเรามีเตียงเสริมให้ก็จะเสริมห้องนี้ได้แบบขยับเตียงมาแล้วก็
อ๋อ
อ๋อ
เสริมอย่างนี้ได้ด้วย
เสริมได้อีกนะครับ
ได้อีกค่ะ
ก็คือสมมุติว่าเรามีญาติมาเฝ้าแล้วยังอยากมาเฝ้าหลายคน
ถูก
ไม่พอ
เราสามารถเอาเตียงมาเสริมได้อีกนะครับ
ใช่ ใช
เออ extra bed ก็มานะ
่
คือหน้ามาอยู่สักเดือนสองเดือน
คะ <laughs> ใจเย็นๆคลอดลูก่
ใช ค่ะ
4 วันพาลูกกลับบ้านพอแล้ว
คือแบบ
อืมส่วนอันนี้จะเป็นห้องของคุณแม่หลังคลอดค่ะ
ค่ะนี่ห้องของคุณแคทตี้นะคะเข้ามาดูเร็ว
นี่นะคะก็จะมีเตียงคนไข้นะคะแล้วก็เก้าอี้ให้นมนะคะสำหรับนั่งให้นมหรือว่าเราจะสามารถนั่งให้นมบนเตียงก็ได้หรือว่านั่งตรงนั้นก็ได้นะคะเดินเข้าไปอีกนิดนึงก็จะมีเตียงอีกนะคะ
ค่ะ อ๋อ ปึ๊บ มีเตียงอีก
คุณพ่อได้ใช่มีเตียงอีกหนึ่งเตียงอยู่ตรงนี้ก็คือห้องเนี้ยมันจะแบ่งเป็นห้องนึงแล้วก็เตียงเนี้ยสำหรับอาจจะเป็นคุณพ่อที่แบบว่าอยู่ใกล้ชิดคุณแม่นิด
อ๋อ
ใกล้ชิดคุณแม่
นึง
ก็คือห้องนู้นเนี่ยก็คือเป็นแบบเป็น
แยก
ญาติญาติ
ญาติเป็นแม่ของเรา
ถูก
อ่ะฮะ
แม่ของแคทหรือแม่ของโป้ก็ได้
ต้อง
อ่ะฮะ
ใช่
แต่ตรงนี้ก็คือเป็นห้องที่อยู่รวมกับของคุณแม่
ของคุณแคท
ของคุณแม่เลย
เลย
อยู่ใกล้ชิด
ถูก
อย่างโป้ก็อยู่ตรงนี้เวลามีอะไรจะได้เรียก
กัน
ใช
ง่ายอ๋อก็คิดว่าตรงนู้นเป็นของเราแค่
่
ไม่ให้ห่างไกล
นั้น หูยอันนี้เจ๋งมากครับคือตรงนั้นก็นอนได้แล้วก็เสริมได้ตรง
อือฮึ
ใช่
นี้เราเฝ้าแบบใกล้ชิดอีก
มาเจอตรงนี้อีกเนาะ
ใช่ค่ะ
คือเอาง่ายๆว่าห้องนอนที่ไม่ใช่คนไข้เนี่ยไม่ใช่คุณแม่เนี่ยมีอีก 2เตียงเลย
<laughs>
ใช่ใช่ค่ะใช่
2เตียงอันนี้เป็นห้องน้ำหรือเปล่าครับ
ห้องน้ำใช่ค่ะเปิดดูได้เลย
ว้าวมีห้องน้ำในตัวอีกนะ
มีห้องน้ำในตัวด้วย
ห้องน้ำในตัวของคุณแม่นะคะ
โอ้โหสะอาดมาก
โอ้โห
ใช่
ห้องใหญ่มากจริงๆคุณพ่อน่าจะไปนอนในนี้ได้นะคะไม่น่าต้องมีห้องตรงนี้ให้มันเปลืองพื้นที่
จริงๆมันก็ได้แหละ
เพราะว่า เพราะว่าห้องน้ำก็ใหญ่แล้ว
นี่เป็นความฝันมากอยากจะถามมากคือเพราะว่าเราอยากเอาลูกโป่งมาเหมือนแบบเวลาเรามีลูกเห็นเขาก็มีกันอะทำเราก็ต้องอยากมีบ้างเราจะต้องทำให้ทั่วเลยแต่อย่าทำอย่างเดียวคือลอกวอลเปเปอร์แล้วเปลี่ยนใหม่ให้เขานะ
มี
ไม่อยาก
ครับ ไม่ได้นะไม่ได้นะ
<laughs> ไม่ได้ไม่ได้ค่ะ
งือ
ทำได้ค่ะติดได้เอาลูกโป่งมาได้
นี่ตรงนี้ก็กั้นได้เนาะถ้าสำหรับ
ใช่อันนี้เป็นกั้นของคุณแม่
คุณแม่อยากได้ความเป็นส่วนตัวนี
ใช่ค่ะใช่่
ห้องครัวตรงนี้ก็ถือว่าแบบ
ดีมาก
ยิ่งใหญ่เนี่ยเตรียมอาหารมีเคาน์เตอร์เตรียมอาหาร
ใช
มี่เคาน์เตอร์ล้างจานมีไมโครเวฟมีตู้เย็นให้แบบ
ทุกอย่างครบ
ใช่ครบ
ตู้เย็นใหญ่มากอะเรื่องเนี่ยคือแบบว่าซื้อของมาเยี่ยมเยอะๆได้ครับว่าตู้เย็นเราใส่พอนะครับเราบอกไว้ก่อนนะ
<laughs> คุณพ่อนี่นะ
เพราะว่าเอาบางที่เขาอย่างที่เราแบบไป admit ป่วยนู่นไปนี่บางที่ตู้เย็นเนี่ย
นิดดอกนิด
น้อยใช่ไหมคะอัน
แค่นี้เอง
เดียวใช่
เล็กใช่ไหมคะ
ใช
ใช่ของที่เราซื้อ่เองก็เต็มแล้วอ่ะ อันนี้คือสามารถซื้อมาฝากได้เรื่อยๆนะครับคือเดี๋ยวเราจะมีการหมุนเวียนกลับบ้านด้วยแล้วก็มีพักที่นี่ด้วยห้องน้ำมี2ห้องนะครับคือเราเดินเข้ามานี่ห้องน้ำรวม
<laughs> อือหือ
หมายความว่าคนมาเยี่ยมคนที่มาเฝ้าอะไรเงี้ย
ได้
ก็เข้าห้องน้ำข้างหน้าได้ก็สะอาดเห็นไหมกว้างขวางสะอาดเจ๋งอะบอกเลยว่าที่นี่เจ๋งมาก
ตื่นเต้นอ่ะ
ก็
จองหรือยังคะ
จองเรียบร้อยแล้วครับก็ต้องขอให้คุณพยาบาลดูแลน้องแฝดด้วยนะครับ
ป๊าป๊าโอเคน่ารักมาก
ได้ค่ะยินดีค่ะ
<laughs> ฝากด้วยนะคะ
ฝากเนื้อฝากตัวนะเพราะว่า
ยินดีค่ะยินดีค่ะ
คุณพี่พยาบาลเขาเป็นพยาบาลประจำวอร์ดนี้อยู่แล้วเราต้องมาอยู่ตรงนี้อยู่แล้ววอร์ดอันนี้คือวอร์ดชั้น4
อ่ะฮะ
บอร์ดชั้นสี่ค่ะ
ใช่ไหมครับ วอร์ดชั้น 4ก็คือเราต้องมาที่ชั้น4นี้อยู่แล้วก็จะฝากพี่ๆพยาบาลดูแลน้องแฝดด้วยนะครับ
ได้ค่ะยินดีค่ะ
ถ้าน้องแฝดดื้อก็อย่าตีนะครับ
ได้ค่ะยินดีต้องขอบคุณมากนะคะที่ให้สมิติเวชสุขุมวิทเราดูแล
<laughs> ค่ะ ค่
ไม่ต้อง
ค่ะ
ะ
ห่วงครับเพราะว่าเรื่องท้องต้องสมิติเวชสุขุมวิทเท่านั้นนะครับ
อ่าถูกต้อง
ไม่ใช่แค่นี้ฮะอย่างที่บอกครับทุกคนฮะ
<laughs> อ่า
อือหือ
ยังมีที่ตื่นเต้นกว่านี้อีกคือ เดี๋ยวเราจะพาทุกท่านนะครับไปเที่ยวกันที่ห้องคลอด
ไปดู ห้องคลอดพาไปดูได้จริงเหรอคะ
จริงๆก็เดี๋ยวขอเขาไว้แล้ว
แม่ตื่นเต้นมาก
เดี๋ยวขออนุญาตปีโป้ขอบคุณนะครับที่พา
ได้ค่ะได้
ขอบคุณ
เดินเที่ยว
ค่ะ
ค่
แล้วเดี๋ยวปีโป้
ได้ค่ะ
ะ
ขออนุญาตไป
ห้องคลอดต่อโอเคได้
ห้องคลอดก่อน เดี๋ยวจะไปโป้จะลองไปนอนแล้วให้คุณหมอทำคลอดโป้ก่อน
ได้ได้
ใจเย็นๆใจเย็นๆ
เพราะมันอ้วนไง เผื่อแบบเอาออกสักโล2โลได้
เอาลำไส้เน่าออกไปเหรอคะ
ได้ได้
<laughs> โอเคครับงั้นขอบคุณนะครับ
ได้ค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ไปดูห้องคลอดกันค่ะ
เอาละครับก่อนที่เราจะเดินทางไปดูห้องผ่าคลอดห้องคลอด
อ่ะฮะ ระหว่างทางออก
สะดุดมากอ่ะแบบรู้สึกแบบว่าน่ารักก็คือ
ต้องขอคุณพี่พยาบาลแวะดูตรงนี้ก่อนค่ะ
อันนี้เขาเรียกว่าห้องอะไรนะครับ
ห้องสำหรับเอาน้องๆอะค่ะมาไว้รอแบบการทานนมอะค่ะของคุณแม่อะไรอย่าง
อืม ค่ะ
ครับ
เงี้ยค่ะก็คือหลังจากที่น้องคลอดแล้วค่ะถ้าเกิดว่าการหายใจน้องดีทุกอย่างน้องปกติดีสามารถพาน้องมาทานนมได้ก็จะเอาน้องมาไว้ห้องนี้เรียกว่าห้อง
ค่ะ
Well Baby ชั่วโมง
แต่ถ้าเราอยากให้เขาอยู่กับคุณแม่ตลอดเลยก็สามารถทำได้ใช่ไหมครับ
ได้ rooming in ได้
โอ
เดี๋ยวโป้
้
เลย
สงสัยอย่างหนึ่งครับคือเด็กที่เพิ่งคลอดออกมาเนี่ยคือหน้าเหมือนกันมากเลยทุกคนนี่แทบจะเหมือนกันเลยทั้งที่ไม่ใช่แฝด
ค่ะ ได้ ได้
และถ้าเกิดเขาเข็นผิดไปอ่ะมันจะรู้ได้ไงอะครับ
อ่า คือโรงพยาบาลของเราอะค่ะจะมีเครื่องมือตัวหนึ่งนะคะที่ใช้ติดที่คุณแม่หนึ่งอันแล้วก็คุณลูกหนึ่งอัน
อ๋อ
อ้อ
matching กันตั้งแต่อยู่ในห้องผ่าตัดเลยเขาจะใส่ให้เลยสมมุติว่าถูกคนเนี่ยมันก็จะมีเสียงดนตรี
อ๋อ
อะไรอย่างเงี้ยคือโอเคแต่ถ้าไม่ matching กันมันก็จะมีเสียงดังล้อออกมา
อ๋อระบบความปลอดภัยก็ดีแล้วก็สะอาดดูแลดีเยี่ยมมากเห็นไหมที่รถเขาจะมีเจลล้างมือไว้หมดเลย
อย่างสีฟ้านี่คือต่างอ๋อสีฟ้าผู้ชาย
ผู้ชาย ชมพูผู้หญิง
อ๋ออย่างนี้ก็ต้องฟ้าสองอัน
ฟ้าสองอันค่ะ
อ๋ออันนี้เป็นชมพู
เจ้าแฝดนะคะ
ห้ามหยิบใส่ให้ผิดนะครับ <laughs> งั้นเดี๋ยวเราไป
<laughs>
ชมห้องผ่าตัดห้องคลอด
ได
ได้
ของน้องแค้ทดีกว่า
ได้ได้ค่ะ
นะครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ได้ค่ะได้ยินดี
ขอบคุณ
ขอบคุณ
ค่ะค่
ค่ะ
ขอบคุณอีกครั้งครับ
ะค่ะ
น่ารักมากเลย
น่ารัก ตอนนี้เราสองคนมาอยู่กันที่หน้าห้องคลอดแล้วนะครับ
ใช่แต่ว่าเมื่อกี้เนี้ยต้องบอกก่อนว่าบรรยากาศที่เราเดินมาเนี่ยก็คือต้องผ่านห้อง OR มา
อ่าฮะ
บรรยากาศแบบไม่น่ากลัว
ภาพความคิดคือถ้าคำว่าห้องผ่าตัดเนี่ย
ดูน่ากลัว
เราจะนึกถึงว่าน่ากลัวจริงๆในใจโป้คิดว่าห้องผ่าตัดมันก็แอบแอบแหละแต่พอมาที่นี่รู้สึกแบบสบายอ่ะดูรู้สึกแบบไม่น่ากลัวเลยอ่ะแบบเพลินมาก
<laughs> ใช่ คือสีแบบขาวๆดูแบบ
ขาวๆกินคลีนมาก
คลีนๆใช่
ก็ทำให้บรรยากาศของคนไข้นะครับที่เวลามาทำการรักษาเวลามาผ่าตัดเนี่ยก็จะทำให้แบบผ่อนคลายสบายใจขึ้นเอาละตอนนี้เราอยู่กันที่หน้าห้
คือจิตใจก็โอเค หน้าห้องคลอดแล้ว
องคลอดแล้ว นะครับนี่น้องแฝดจะมาคลอดที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะขออนุญาตพี่ๆนะครับให้พาเราเข้าไปชมข้างในก่อนเป็นยังไงบ้าง
คุณพ่อเขานี่สุดยอดจริงๆพามาดูห้องคลอดได้ด้วยอะ
ฮะ คืออยากดูไปดูกันไปดูพร้อมกันนะฮะ อย่างแรกเราเข้ามานะครับก็
เปลี่ยนรองเท้า
เปลี่ยนรองเท้าครับเพื่อความปลอดภัยเราจะมาใส่รองเท้าเราเนี่ยไม่ได้นะ <laughs> เพราะเราเนี่ยเดินไปทั่ว
คุณพ่อ ตื่นเต้นมากเลยตอนนี้ห้องคลอดอะ
ไม่เคยเข้ามาเดินเล่นในห้องคลอดมาก่อนเลย
ยังไม่เคยใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอ
อันนี้เป็นห้้องคลอดธรรมชาตินะคะ
โอ้ ดูห้องคลอด
ห้องคลอดเหรอเนี่ย
ตายแล้ว
ดูน่านอนกว่าที่บ้านเลยครับ
อันนี้เป็นห้องคลอดธรรมชาติใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะห้องคลอดธรรมชาติแบบที่ไม่ใช้ยานะคะ
อ๋อ และอันนี้คือ
อ่างนะคะเป็นอ่างน้ำอุ่นนะคะเราไว้สำหรับลดปวดหรือว่าคุณแม่บางท่านประสงค์ที่จะคลอดในน้ำก็สามารถที่จะใช้ได้ใช่ค่ะแต่ต้องปรึกษาคุณหมอก่อนนะคะเรื่องคลอดในน้ำ
ได้ อ๋อ
ก็เหมือนที่เราดูต่างประเทศใช่ไหมครับที่เขาชอบคลอดในน้ำอ่ะทุกอย่างแบบที่นี่แบบดีมากแล้วก็ครบครันมากสุดยอดเจ๋งมากแต่ผมมองว่าตรงเนี้ยหัวเตียงจะมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่า
ใช่ค่ะ ก็คือเวลาพอจะคลอดอะค่ะเราสามารถเปลี่ยนเป็นเหมือนขาหยั่งได้นะคะ
อ๋อ เมื่อกี้โป้นึกออกแล้วโป้คุยกับพี่เขาไว้คนหนึ่งว่าเตียงเนี่ยมันเปลี่ยนสามารถเปลี่ยนรูปลักษณ์ได้เดี๋ยวพี่ไปตามเขามาอธิบายให้ฟังพี่สุดยอดจริงนะ
อ๋อ ได้ แอบแวบตลอดเลยนะ
พี่ไปตามเหมือนแบบว่าตามเหมือนว่าเขารออยู่ด้วยนะ
ใช่
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะ
นี่เป็นไงพี่ไปตามแป๊บเดียวเอง
ก็
ตามเหมือนเตรียมไว้เลยอ่ะ
ใช่
นี่
เอาเบาะออกได้เลยนะคะ
อ่า โอ้ ตื่นเต้นมากเลยคุณพ่อ
ดึงออกใช่ปรับเป็นขาหยั่งเราจะมีตัวขา
อันนี้ยังไงนะครับ ว้าว
จับเชือกแล้วก็อ้า
ใช่
อันนี้ซ้อมท่า
ใช่ค่ะ
โอ้ คลอดในห้องนี้แล้วแม่แบบไม่สามารถคลอดได้
จะต้องประเมินก่อนนะคะสมมติถ้ามีภาวะฉุกเฉินเนี่ยคุณหมอจะมาประเมินแล้วก็อธิบายให้ทราบทุกครั้งนะคะว่า
ครับ
ค่ะ
เรามีภาวะฉุกเฉินนะตอนนี้คือ condition เราเนี่ยไม่สามารถที่จะคลอดเองได้แล้วนะคะแล้วเราก็จะเซ็นใบเอกสารยินยอมแล้วก็สามารถที่จะ move ไปห้องผ่าตัดได้เลย
ไกลไหมครับไกล
อ๋อ
ใช่ค่ะ
ไหมฮะ
อยู่ไกลไหมคะ
ไม่ไกลอยู่เรา reserve ไว้ให้1ห้องได้
อ๋อเหรอ
อ๋
เลยค่ะ
อ๋อก็คือสมมติว่าตรงนี้
อ
เรามีรอคลอดเหมือนเรามีรอคลอดเราก็จะแจ้งไว้เลยว่าตอนนี้เรามีรอคลอดนะทีมก็จะเตรียมไว้แล้วก็เขาจะ reserve ไว้1ห้องเลยค่ะถัดจากประตูทางนี้ค่ะก็คือเราสามารถเข้าห้องผ่าตัดได้เลยเขาจะเตรียมห้องที่ใกล้ที่สุดไว้ให้เรา
อ๋อ อ๋อ อ๋อก็คืออยู่ใกล้มากก็ทำให้แบบว่าถ้ามีอะไรฉุกเฉินเราก็แบบไม่นานไม่ช้า
อือหือ
การันตีที่
ก็
ไม่มี
มาได้เลย
15 นาทีค่ะ
ปัญหา
ก็เหมือนแบบไม่ได้ย้ายไปไหนเลยเนาะ15 นาทีเร็วมาก
ใช่ก็แค่เข็นเตียงไปที่ห้องผ่าตัดได้เลย
ใกล้มาก
ถ้าสมมติถ้าเหมือนคุณผู้หญิงรอห้อง ห้องใหญ่คือห้องคลอดธรรมชาติแล้วไม่สามารถทนความเจ็บปวดได้อยากจะบล็อกหลังนะคะเรามีห้องที่ว่าสำหรับบล็อกหลังนะคะ
ค่ะ
นี่ของน้อง
<chuckles> เตรียมเบบี
สมมติว่าคุณแม่บางคนก็คือ plan ที่จะบล็อกหลังมาอยู่แล้วก็คือเวลามาถึงก็มาที่ได้เลยใช่
ค่ะ ก็มาตรงนี้ อ๋อ
แล้วก็มีอุปกรณ์ต่างๆคุณหมอบล็อกหลังเราก็ standby ไว้ตลอดแต่เราก็ต้องรายงานคุณหมอเจ้าของไข้ก่อนนะคะว่าอนุญาตหรือ
อืม ค่ะ
หรือว่าถ้าเป็นเคสที่ต้องบล็อกหลังอยู่แล้วก็คือตรงนี้อยู่แล้วเลยใช่ไหมครับ
เปล่า ใช่ก็คือส่วนใหญ่คนที่มารอคลอดเนี่ยก็จะมี plan สำหรับการคลอดมาแล้วว่าอยากจะบล็อกหลังก็สามารถเลือกห้องนี้ได้เลย
ค่ะ ค่ะ ก็คืออย่างแคทเนี่ยน้องแฝดต้องผ่าอยู่แล้วใช่ไหมคะก็คือมานี่ได้เลย
ค่ะ อ๋อถ้าเป็นกรณีผ่าคลอดเนี่ยเราจะไปเตรียมตัวที่ห้องพักชั้น4เราจะมีห้องคลอดเนี่ยขึ้นไปบริการการติดมอนิเตอร์ดูน้องให้แล้วจะไปเตรียมที่ชั้น4พอเรียบร้อยแล้วถึงเวลาเขาก็จะเข็นลงมาห้องผ่าตัดผ่านทางข้างหน้า
อ๋อ อ๋อ
อ๋อก็คือขึ้นไปดูแลถึงที่เลย
อ๋อ
ใช่ค่ะ
เข้าใจแล้วทำไมเขาถึงบอกว่าถ้าเรื่องท้องต้องเป็นสมิติเวชสุขุมวิท
จริงอันนี้คือเรื่องจริง
นี่ สุดยอดจริงๆแม้กระทั่งห้องผ่าตัดห้องคลอด
ไม่คือแคทเห็นแล้ว
คือคลีนมากอ่ะ
เห็นแล้วรู้สึกว่าอุ๊ยอยากคลอดคนที่สามเลยอะแบบคลอดธรรมชาติ
คือต้องขอบคุณสมิติเวชเลยครับที่พาเรามาดูแล้วหลายคนที่จะคลอดที่สมิติเวชเนี่ยพอเห็นคลิปนี้แล้วโคตรเชื่อเลยว่าต้องสบายใจเหมือนเราอ่ะ
ค่ะ ตัดสินใจง่ายขึ้น
คือเนี่ยอย่างแคทเนี่ยต้องมีความกังวลอยู่แล้วนี่อยากคลอดเฉยเลย
<laughs> คือห้องแบบหน้ามากเลย
คือ ไม่ได้นะครับต้องให้ถึงกำหนดก่อนนะครับ
โอเค ใจเย็นๆนะลูก
ขอบคุณจริงๆนะครับขอบคุณที่พามาเดินชมขอบคุณ
ขอบคุณพี่พยาบาลด้วย
ค่ะ
ดูแล
นะค
ขอบคุณค่
นะครับขอบคุณมา
ะ
ะ
กนะครับเพื่อนๆครับใครที่ยังตัดสินใจว่าจะไปคลอดที่ไหนอันนี้โป้แนะนำจากใจนะครับว่าเรื่องท้องเนี่ยต้องสมิติเวชเท่านั้นจริงๆครับสมิติเวชสุขุมวิทดูแลดีมากดูแลแม้กระทั่งพาเรามาชมดูทุกอย่างคือให้คำแนะนำเราดีหมดทุกอย่างเลย
ใช่ <chuckles> คือบางทีแคทก็ไปทำ research แล้วก็หาดูมันก็จะไม่ค่อยมีแบบว่ารูปภายในให้ดูสักเท่าไหร่แต่ว่าอันเนี้ยก็เป็นความรู้แล้วก็ให้ข้อมูลกับแม่ๆได้เยอะมาก
ครับ แต่ว่าที่โป้ขอเขามาดูก็ให้เหตุผลทางโรงพยาบาลว่าอยากจะให้คนที่ได้ดูเนี่ยได้เห็นก่อนล่วงหน้าจะได้รู้เลยว่าสถานที่ดีๆเจ๋งๆอย่างเงี้ยมันมีอยู่จริงนะไม่ใช่แบบว่าเรามามโนกันแล้วบอกว่าที่นี่ดีจริงๆเป็นอย่างนี้จริงๆทำไมเราถึงตัดสินใจที่จะคลอดที่นี่
อืม อืม เลือกที่นี่อืม
ก็เนี่ยแหละฮะอย่างที่เห็นนะครับทุกอย่างแบบคลีนและพร้อมมากและ วันคลอด
เจอกัน <chuckles>
เดี๋ยวเราเจอกันที่นี่แล้วเดี๋ยวจะถ่ายให้ดูตั้งแต่เดินทางเลยมาจนถึงโรงพยาบาลเลยว่า
ค่ะ
เราคลอดออกมาน้องหน้าตาเป็นยังไงน่ารักไหม
<chuckles> ตื่นเต้นมาก
นะครับก็คลิปนี้เดี๋ยวฝากไว้เท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณมากนะครับที่ติดตามกันขอบคุณครับสวัสดีครับ
ขอบคุณ
สวัสดี
ขอบคุณพี่ด้วย
ค่
ค่ะขอบคุณ
ครับ
ะ
ค่ะ